สวัสดีครับ ช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้นะครับ เราอยู่กันที่ Golfing Ground Performance Center สาขาสนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับครับ วันนี้เราอยู่กับโปรตูนครับ สวัสดีครับโปรตูน
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรมาให้ท่านผู้ชมบ้างครับโปรตูน
วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนะครับการใช้งานของขาซ้าย
โอเค
นะครับก็คือการ ขาซ้ายเนี่ยเราต้องมีการเหยียด
อืม
นะครับตอนที่เราเริ่มที่จะ start down swing
โอเค
นะฮะคือผมมองอย่างนี้ฮะผมมอง
คือ lead เล็ก
ใช่นะครับอันนี้สำหรับคนที่ถนัดขวา
โอเค อ่า
นะฮะทีนี้นะครับการการที่ขาซ้ายเนี่ยนะครับผมเห็นหลายคนนะนักเรียนหลายคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเหยียดขึ้นได้
โอเคครับ
หรืออาจจะไม่รู้อะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ปัญหาคือสมมุติว่าถ้าเราขึ้น backswing ไปนะครับจะสังเกตว่าเข่าซ้ายมันงอใช่ไหมฮะ
ครับ
โดยธรรมชาตินะครับแต่หลายๆคนเนี่ยนะครับ downswing ลงมาโดยการใช้แขนกับมือเลย
โอเค
นะฮะเพราะว่าช่วงล่างมันเงียบ
ครับ
ช่วงล่างมันไม่ได้ทำงานเพราะว่า ขาซ้ายมันไม่เหยียด
ครับผม
นะครับจริงๆการเหยียดขาซ้ายมันคือการหมุนสะโพกนั่นแหละ
ครับผม
นะครับทีนี้ถ้าขาซ้ายมันไม่เหยียดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสะโพกมันจะเงียบ
อือฮึ
แล้วแขนกับมือมันจะทำงานแทน
มาดูไม่มีพลังด้วยเนาะ
มันมันจะออกแรงแต่แขนกับมือครับโปรคอสนะฮะหลายๆคนที่มีอาการเรื่องของ
ครับ
flip ข้อมือเร็ว
ครับ
นะครับตีหลังลูกหรือแบบอาการที่เกี่ยวกับการออกแรงแต่แขนเยอะ
ครับ อือฮึ
ผมสังเกตเลยขาซ้ายไม่เหยียดนะครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอเค โอเค
นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะฮะให้ลองสังเกตตัวเองนะครับว่า เวลาเราขึ้น backswing เสร็จแล้วนะครับขาซ้ายเราเหยียดไหมถ้าไม่เหยียดนะครับให้เหยียดไปเลย
ครับ
เหยียดออกไปเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับสะโพกเราจะเปิด นะครับถ้ามองจากมุมกล้องนี้จะเห็นสะโพกซ้าย
อืม ที่ผมเห็นมุมนี้คือขาซ้ายเนี่ย
อ่า
extend แบบเหยียดเต็มที่มาก
คือมันต้อง fever ไว้ก่อน
ครับ
ใช่ครับเพื่อเพื่อให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรง
ครับผม
นะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังทำไม่ได้ช่วงแรกๆก็พยายามลองเหยียดขึ้นแล้วกัน
โอเค อ่า
นะครับพอเราเหยียดขาซ้ายปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมือมันจะเข้ามาใน plane
อ่าโอเค
เอง ใช่ใช่ใช่แล้วก็
นะครับ
เป็นการออกแรงที่ถูก sequence ด้วย downswing sequence เนาะต้องเริ่มจากช่วงล่างก่อน
อืม ครับ ครับ ก็ผมผมเชื่อว่า
นะครับ
drill นี้นะครับจะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยมี speed ขึ้น มี contact ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ sequence ดี
ใช่
แล้วก็ downswing plane swing ก็ดีด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ก็หวังว่า drill นี้จะช่วยท่านนักกอล์ฟนะครับมีสวิงที่ดีขึ้นนะครับ และนี่เป็นทั้งหมดของ On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ